ตอนนี้แอดว่า เขาก็ทำอยู่นะครับทำอยู่ นะ แต่ว่ามันก็อาจจะ เป็นช่วงๆไปนะครับเราคงจะไม่ทำเสร็จตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนั้นต่อตรงนั้นเลยก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนะ แอดก็เข้าใจนะเพราะว่าคนเรามันก็ต้องมีช่วงเว้นวรรคมั่งนะครับไม่ให้ต่อเนื่องตลอดเวลาก็ไม่ไหว นะเข้าใจ FC เนาะ FC ก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจช่างใหญ่นะเขาก็ต้องมี มุมของเขาบ้างนะครับแล้วก็เป็น เรื่องส่วนตัวบ้างนะครับทำงานเรื่อง ส่วนตัวบ้างนะครับก็เฉลี่ยกันไปนะครับ ยาม ว่างเรื่องงานของตัวเองนะครับก็ ใครที่ติดต่อมานะครับ เขาก็จะไปทำ นะ ก็หลายๆที่นะก็ทำแบบนั้นมาตลอดนะหลายๆไอ้ครั้งนะครับที่ทำแบบนี้ก็แบบทำมาเรื่อยๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับผม ที่แกได้รับปากไว้ว่า แกก็จะ ทำเพื่อสังคมนะครับ เราก็เห็นมาแล้วล่ะ ได้ทุกที่แล้วก็หลายๆที่ด้วยนะครับทั้งที่ การทำของแกนั้นมีทั้งมารนะครับ มารหลายๆที่ที่เขาพยายามขัดขวาง พยายามจะชี้นำชี้ทำนู่นทำนี่นะครับ ให้เห็นว่า เป็นการ พูดง่ายๆนะเป็นการเตะตัดขานะเอาไว้ง่ายนะสกัด ดาวรุ่ง <laughs> ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ใครจะว่ายังไงก็เราอย่าไปสนใจในเมื่อเราไม่ได้ทำอย่างเขาพูดนะ จะอะไรมาตรวจสอบหรือคุณจะมาตรวจสอบหรือยังไงให้หน่วยงานไหนมาก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณทำเอาแล้วกัน นะมันจะตำหนิติติงว่ายังไงอะไรยังไงก็เรื่องของเขาแหละนะครับเขา ก็ตำหนิติติง ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อหวังผลนะครับหวังผลว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกนะ แต่อย่าลืมนะ FC นะก็ลองสังเกตดูนะครับ เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวนะทำเพื่อส่วนรวม นะ บางคนเนี่ยเขาทำเพื่อใครต้องถามเขาก่อนเขาทำเพื่อใครทำเพื่อส่วนตัว ไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมหรอกนะครับ ส่วนตัวให้เห็นกันนะครับ ไม่ว่า หลายๆที่ที่เขาทำอ่ะ ส่วนตัวทั้งนั้นเหรอ <laughs> ส่วนตัวทั้งนั้น คอนเทนต์เขาทั้งนั้นนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ คุณสำราญนะครับคุณบุญธรรมนะครับก็เข้ามาก็ทักทายกันด้วยนะครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยเนาะก็ ได้เห็นแล้วนะครับ FC ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับหลังจากที่ ช่างใหญ่เขาได้ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ชี้แจงก็เป็นการพูดคุยกันนั่นแหละนะ เห็นเข้ามาก็พูดคุยกันนะครับ เป็นการทักทายแล้วก็พูดคุยกับ FC นะครับว่าอะไรบ้างยังไงนะครับ กลับด้านนะครับสวัสดีครับผมคุณขวัญตาด้วยนะครับผม ก็ทักทายกันนะครับ ดวงใจนะครับสวัสดีครับผม ก็นี่แหละนะครับ เราก็จะ ช่วยกันนะครับช่วยกันเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ช่วยกัน โฆษณาเนาะ แล้วก็ช่วยกันหลายๆอย่างนะครับ ที่อยู่ที่นี่เราก็ช่วยได้เราช่วยนะครับเนาะ ก็หวังว่า FC คงเข้าใจนะเพราะว่าเราก็อยู่ที่นี่แหละเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่เขา ให้เขาได้ผ่านวิกฤตการณ์นะครับเรื่องนี้ไปให้ได้นะครับเรื่องคดีหลักของเขานี่แหละเรื่องอื่นแอดไม่ซีเรียสนะ ที่ผ่านมาเราไม่เคยซีเรียสหรอกนะครับมีอยู่เรื่องเดียวแค่นั้นแหละ เรื่องอื่นเนี่ยนะครับที่คดีเนี่ยโอ้มันจิ๊บจิ๊บนะครับคดี อะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ก็นี่แหละนะครับ FC นะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะยังไงก็ไปเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่อง YouTube นะครับฝั่งเรานะครับหลายๆท่านหลายๆช่องนะครับที่เขา ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เราก็ยังเกาะ กลุ่มแล้วก็เกาะ กลุ่มกันแน่นเหนียว ตอนนี้นะครับ FC แอดจะบอกได้เลยว่า ช่องแต่ก่อนนี้นะครับ ที่เคย แซะ ช่างใหญ่หรือว่ากล่าวหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆช่องหลายๆช่องนะครับที่เขาเคยว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มหันมานะครับ หันมา พูดจาในแนวทางกลางๆแล้วนะครับนะไม่ได้มาแซะช่างใหญ่หรือไม่ใช่มาเหน็บแนมหรือไม่ใช่มา กล่าวร้ายหรืออะไรแล้วนะครับ เขาเริ่มเปลี่ยนใจ นะเขาเริ่มเปลี่ยนใจเพราะว่ามันระยะเวลาที่มันล่วงเลยมานะครับ นะครับมันเรื่องเลยมา แล้วเขาได้มองเห็นนะครับว่าช่างใหญ่นั้นเขาทำอะไร การเวลาเท่านั้นแหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์คนแอดจึงพูดว่านะครับการเวลาเท่านั้นแหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์คนจริงๆคนฝั่งนู้นนะครับเริ่ม ออนโอนหรือว่าโอน โอนออนหรือว่าอะไรนะออน เริ่มอ่อนนะพูดง่ายๆว่าอ่อนลงแต่ก่อนเขาว่ากระด้างเขาจะไม่ยอมรับแค่แอนตี้มากว่าง่ายๆนะเขาไม่ยอมรับเราเลยนะไม่ยอมรับเลย เราก็อาศัยระยะเวลาแล้วก็การเวลาแล้วก็การกระทำของเรานี่แหละเป็นเครื่องพิสูจน์มาตลอด ว่าเรายังมุ่งมั่น ทำยังไงก็ทำอยู่อย่างนั้น ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมๆตลอด สังเกตไหมเดิมๆตลอด เราก็ทำมาอยู่เงี้ย มันก็เข้าคนข้างนอกนะครับหรือคนฝั่งนู้นน่ะเริ่มจะมองเห็นเอ้ย เริ่มจะพูดดีขึ้น เริ่มจะให้มีเหตุผลมากยิ่งขึ้น เห็นไหมจากคนที่เขาเคยแซะเคยว่าเคยดุด่าเคยมีปัญหานะครับ ทำอะไรสมัยก่อนเขาไม่เคยยอมรับเลยไม่ยอมรับช่างใหญ่ใดสิ้นเขาก็ไม่ยอมรับ ไม่มียอมรับแน่นอนแต่ว่าณปัจจุบันนี้ เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วเขาพูดดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้ว่ากล่าวเขาบอกว่า พูดตามเหตุผลเขาพูดอย่างเงี้ย มันก็ถูกต้องถ้าตามเหตุผลนะถูกใช่เลย อันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เห็นอยู่แล้วแล้วคนที่ฝั่งนู้น กาลเวลานะครับมันเป็นเครื่องพิสูจน์เลยนะเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าคนเราท่านนิสัยไม่ดีแล้วนะครับหรือเป็นคนที่ หลอกลวงเป็นคนที่คดในข้องอในกระดูกนะพูดจากลับกอก เขาเรียกว่าเป็นพวกมิจฉาชีพป่านนี้เขาก็ทำอย่างอื่นไปแล้วทำในสิ่งที่เขา พูดง่ายๆ ทำในสิ่งที่เขา ต้องการปรารถนา อยากจะกอบโกยก็กอบโกยอย่างเดียวกอบโกยอย่างเดียวนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเขาทำแบบนั้นนะครับป่านนี้มันหลุดไปแล้ว นะหลุดไปแล้วแต่นี้เขายังคงมั่นนะครับนิสัยยังคงเดิมอยู่ ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม แล้วก็บอกให้คนทุกคนน่ะ ไม่ว่าจะคำพูดของเขาหรือการกระทำของเขามันได้แสดงให้เขาได้แสดงให้เราเห็นกันแล้วว่าเขาเป็นคนที่ มั่นคงในคำพูดก็คือพยายามจะทำให้เห็น ทำให้เห็น ก็คือทำนู่นทำนี่ก็คือทำใน ส่วนรวมแล้วก็สังคมสังคมก็ยอมรับอ่ะเห็นไหม ทุกคนไปไหนก็สังเกตเอาแล้วกัน ไปไหนทุกคนเขาก็ยอมรับไปไหนก็ทุกคนเขาก็ เขาก็อะไร เขาก็ขอถ่ายรูป มีที่ไหนคนไม่ดีเขาจะไปถ่ายรูปด้วยอ่ะ มีใครไหมไปขอถ่ายรูปกับมือปืนอ่ะ มีใครไหมไปขอถ่ายรูปกับ โจรอ่ะปล้นร้านทองอย่างเงี้ยมีใครไหมนะ โจรฆาตกรรมอย่างเงี้ยฆ่าคนอย่างนี้มีใครไปขอถ่ายรูปไหมถามแค่นี้ ไม่มี ไม่เคยเห็นนะครับแอดไม่เคยเห็นหรอก มีแต่เขาจะเจียมตัวเขาจะเก็บตัวเขาจะไม่ออก สังคมไม่เปิดเผยไม่อะไรเขาจะเงียบ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ นะมีงานบุญมีงานที่ไหนมีงานบุญที่ไหนเขาก็ไปที่นั่นถ้าเขาชวนหรือเขาเชิญไปก็ไป ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆที่นะครับหลายๆอย่างที่เขาเชิญไปเขาก็ไป ขอบคุณมากนะครับ นี่ดำ โอ้โหดำมาอีกนะครับวันนี้ กลางวันไม่เคยเห็นมันเลยดำเนี่ยนะ แต่วันนี้มันมา คุณ นามานะครับสวัสดีครับผมก็ให้เห็นนะครับ FC ก็ดูเอาแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เริ่มแปรเปลี่ยนนะครับเริ่มแปรเปลี่ยนนะ เริ่มมองเห็นเริ่มแปรเปลี่ยนเริ่มมองเห็นว่า ถ้าขืนไปอยู่ทางนู้นและทางนู้นเนี่ย มันกลับตาลปัตร สังเกตไหม กลับตาลปัตรทางนู้นมีแต่คนหนีออก <laughs> ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งนั้นล่ะ ไม่มีใคร ไม่เหลือใคร เห็นไหม ไม่มีใครแล้วก็ไม่เหลือใครเพราะว่าเขาไม่เอาใคร นะ จบไหม FC นะครับไม่มีแล้วไม่เอาใครไม่อะไรสนใจขึ้นมามันจะกลับ กับทางเรานะครับ ทางเราก็ มีแต่คนภายนอกนะที่จะเข้ามาหา นะมีแต่คนภายนอกที่เขาจะเข้ามาหาเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุย เข้ามาขอความรู้เข้ามาทักทายเข้ามาหานะครับ เข้ามาถ่ายรูปเห็นไหมมันต่างกันไหม ต่างกันเยอะ FC นะต่างกันเยอะ เราได้เล็งเห็นแล้วว่าโอ้ยตายนะครับโอ้เราบอกว่าโอ้โห นะ ช่างใหญ่เขามีคนที่ เข้าใจแล้วก็เขาดูมานานเอาง่ายๆ FC อย่างเราเนี่ยเราอยู่กันด้วยกันมานานใช่ไหมเราอยู่ด้วยกันมาเราเห็นใช่ไหมแต่ว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานหรือว่าเขาดู จากทาง YouTube เนี่ยดูบ่อยๆดูบ่อยๆแล้วก็ดูจาก การกระทำดูจาก วิถีทางนะครับเขาก็ได้เห็น คนเรามันจะเก็บซ่อนตัวตนอยู่ไว้ไม่ได้นานหรอกนะครับ ถ้าคนไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องเปิดเผยตัวเองออกมาสักไม่วันใดก็วันหนึ่ง นะ แต่อันนี้เขายังคงอยู่เลยยังมั่นคงก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีแต่คนที่รอบข้างนะที่ไปคนละคนสองคนนะครับ เมื่ออยู่ไม่ได้เขาก็ไปเห็นไหมอยู่ไม่ได้เขาก็เพ่นเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ดีไงเขาทำไม่ดีไง ทำไม่ดีเขาก็ต้องเพ่นหนีสิอยู่ได้ยังไงอ่ะ นะ อยู่ด้วยกันมาก็คืออาศัยเอาชื่อเสียงนะครับเข้ามานะครับหรือว่าอยู่กับเขาเพื่อเกาะแสงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีหลายคนหลายอย่างนะครับที่เข้ามา แบบนี้ เราอยู่ตรงนี้เราก็ยังเห็นนะครับเห็นดีมากนะครับเห็น การกระทำพฤติกรรมนะของแต่ละคนว่าเข้ามานั้น หวังอะไรนะครับหวังผลประโยชน์นะจาก ช่างใหญ่หรือมาเกาะกระแสช่างใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามานะครับเราก็ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาอยู่ไปอยู่มาเขาก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็เผย ธาตุแท้ของตัวเองนะครับมันก็ต้องมีการหลุดบ้างล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม FC มันต้องมีการหลุดบ้างละ ทำไปทำมาก็มีการหลุดไปเราก็เห็นเผยธาตุแท้ออกมาแล้วก็ ว่ากันไปเห็นไหมเขาก็ต้องไปอยู่ไม่ได้เขาอยู่